เรามาทอดไข่กับกระทะเหล็กกันครับทุกคนนี่เลยทุกคนเป็นกระทะเหล็กที่ทางร้านเขาเผามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถพร้อมใช้งานนะครับ เพียงแค่นำมาและล้างให้สะอาดนะครับ ทางร้านแถมตะหลิวให้แบบนี้อีกด้วยครับ นี่สามารถ ล้างและพร้อมใช้งานนะครับ เป็นกระทะเหล็กแท้นะครับ ตรงนี้ล้างเสร็จแล้วใส่น้ำมันลงไปนะครับ ก็จะช่วยให้อาหารไม่ติดกระทะเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราจะมาทอดไข่นะครับ เป็นการสาธิตการทอดไข่โชว์นะครับ เป็นเจียวไข่นั่นเองครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปได้เลยครับ
สุดยอดมาก สุดยอดมากเลย สุดๆเลยครับนี่ เยี่ยมมากพ่อครัวของเราครับน้องแพน นี่แพน
เราสามารถเกลี่ยไข่ด้านข้างแบบนี้ได้เพื่อนๆ นี
โอ้โหเทคนิคการพลิกสุดยอดมากเลยครับสุดยอดเลย
่ วันนี้ใช้น้ำมันน้อยนิดนึงนะครับ ไข่ก็ประมาณนี้นะครับ สามารถใช้ทำอาหารได้หลากหลายนะครับ เพื่อนๆผัดอะไรอย่างนี้เหมาะมากๆนะครับใบใหญ่ด้วยนะครับ นี่ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ในตะกร้าและในคอมเมนต์ครับ เข้าไปเลือกกันได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ